Academy คืออะไร Academy ของคุณพ่อคือทำยังไงก็ได้คนไทยไปบอลโลก <laughs> Work Permit ของคนไทยเนี่ยจะไปเตะในอังกฤษ ทำไม่ได้หรอก แต่ไม่ใช่ไม่มีวิธี ไม่ใช่ศูนย์ มันมี แต่ต้องทำจริงๆจังๆแต่ต้องเก่งจริงนะ เราต้อง เขาเรียกว่าอะไรเสียสละตัวเอง เพื่อที่จะเป็นนักบอลอาชีพจริง หนึ่งคือได้เรียนหนังสือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอยู่แล้ว มีวุฒิจบม.ปลาย เราคุยกับโรงเรียนที่เลสเตอร์แล้วว่าให้ใส่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าไปด้วย โรงเรียนแรดคลิฟเป็นโรงเรียนที่ใกล้กับสนามฟุตบอลเราประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เป็นโรงเรียนชั้นนำในเมืองเลสเตอร์ แล้วก็มีความพร้อมมีทั้งหอพัก แล้วก็เป็นโรงเรียนเก่าแก่ของอังกฤษ ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็มีทันสมัยในตัวด้วยนะครับ ก็จริงๆเรื่องโรงเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่พร้อมที่จะให้เด็กของคนไทยที่จะมาเล่นในเลสเตอร์เนี่ยได้ศึกษา รวมถึงสนามแล้วก็training ground ที่เลสเตอร์ก็พร้อมที่จะรองรับเด็ก 16 คนที่จะมีโอกาสได้มาเล่นในเลสเตอร์ครับ
หนูอยากเป็น professional เล่นในเมืองไทยครับ แล้วก็ เล่นนี่อะไร หนูแค่อยากเป็น professional ฟุตบอลครับ
เกิดเราอยู่นี่แล้วก็มีโอกาสมากขึ้นนะครับ เพราะเหมือนแบบเราได้พัฒนาสิ่งที่แบบแตกต่างกันเหมือนที่นี่เขาเข้า system ครับ system เหมือนตามสไตล์อังกฤษเลยอะครับผม
ถ้าเด็กไทยได้มาสัมผัสกับเกมอย่างนี้ระดับนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสมาอย่างนี้ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเราคงจะได้เห็นคนไทยนั้น ไปเล่นในลีกของยุโรปแน่นอนครับ
And I think it's a really good idea for us to try and find football talent from elsewhere. And I think it can only bring positive results. So in the meantime, I wish you all the best to all the young players who aspire to getting the opportunity to come over and spend some time with us.
It's very important that we work hard to strike that balance between the education and their football development to ensure that whatever career and pathway they go into, they make a great success of it. And
I think you should always enjoy playing football, of course, but I think one of the main important things are hard work. I mean, you can have all the talents, but hard work will always get you there.
No, it's obviously it's brilliant that we're stretching that far around the world, and it'll be a great opportunity for him to come here and, like you say, be on a scholarship.
เราหาทางมาเกือบหมดแล้ว แต่เราต้องหาคนแล้วล่ะที่จะไป
ก็อยากจะเชิญชวนพวก น้องๆนะครับ อายุ 16 แล้วก็ รักฟุตบอล Leicester City ของเรานี้ เราเป็นทีมคนไทยนะครับ ที่อยากจะเห็น เยาวชนไทย ที่รักฟุตบอล อยากจะเห็นทุกคนมีโอกาสก้าวสู่ในระดับนานาชาติ ก็อยากจะเชิญชวน นะครับ พวกน้องๆเข้ามาสมัครกันให้มากๆนะครับ